ถ้าใช้แบบปกติทั่วๆไปเนี่ยหรือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ย22 23เนี่ยน่าจะมีผมรู้สึกว่าเอ้ยพวงมาลัยมันหนักแน่นนะทุกคนเอาจริงๆเอาไว้เผื่อจะซ่อนเงินนะครับตรงนี้ก็ผมว่าโอเคเลยตรงนี้ซ่อนเงินได้ไม่ใช่ ambient light นะทุกคนอันเนี้ยน่าจะเย็บมานะครับต้องแอร์ทรงมันดูแบบว่า ก็ตามนั้นไม่อยากพูดเยอะนะครับทุกคน สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับวันนี้เรามีกับรถที่ขายดีซะเหลือเกินนะครับหลังจากได้ออกตัวเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับนั่นก็คือ Toyota Yaris Cross นะครับซึ่งในปี 2567 นี้นะครับ Toyota Yaris Cross เนี่ยเขาได้วางเป้านะครับไว้ที่เดือนละ 3,000 คันต่อเดือนนะก็เท่ากับว่าจบปีนี้ถ้าทำได้ตามเป้าเนี่ยก็คือจะได้ 36,000 คันนะครับซึ่งถือว่าเยอะนะครับเพราะว่ารถรุ่นเดียวเนี่ยปีนึงก็ขายไป 36,000 แล้วนะครับวันนี้เราเลยจะพาทุกคนมาดูกันหน่อยนะครับว่ารถที่ขายดีขนาดนี้จะมีความคุ้มค่าหรือความน่าใช้ขนาดไหนเนี่ยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวไปชมรีวิวกันเลยครับ มาครับทุกคนตอนนี้อยู่กันบนรถ Toyota Yaris Cross เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมาพูดถึงกันในเรื่องของพละกำลังกันก่อนเลยนะครับ Yaris Cross คันนี้เนี่ยมาพร้อมเครื่องยนต์ 1.5 นะครับทำงานควบคู่กับระบบไฮบริดนะครับเป็นแบตแบบลิเธียมไอออนนะทุกคน111 แรงม้าแรงบิดเนี่ย141 นิวตันเมตรนะครับซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้าเนาะแล้วก็เป็นเกียร์แบบ ECVT รวมถึงขนาดถังน้ำมันของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่นะครับคือขนาด 36 ลิตร แต่ว่าที่เขาทำถังเล็กมาเนี่ยก็เพื่อที่จะบอกให้เห็นว่ารถมันเนี่ยสามารถประหยัดน้ำมันได้นะครับซึ่งเอาจริงเนี่ยตั้งแต่ผมเนี่ยได้ลองเอารถมาขับกันเนี่ยตอนนี้เราใช้ไป300 กิโลแล้วนะครับซึ่งตอนนี้อัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 21.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอันนี้นี่คือจะออกแนวแบบว่าเท้าหนักนิดนึงนะครับเพราะว่าเราก็ได้ลองใช้ความเร็วด้วยอะไรด้วยซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าใช้แบบปกติทั่วๆไปเนี่ยหรือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ย22 23เนี่ยน่าจะมีเพราะเห็นบางคนเนี่ยใครเท้าเบาๆหน่อยเนี่ยขับได้ถึง24 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ประหยัดน้ำมันเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากเลยทีเดียว1ถังเนี่ยถ้าวิ่งวิ่งกันไปเนี่ยก็น่าจะมี700 กิโลเนาะน่าจะถึงกันสบายๆอยู่แล้วคันนี้ซึ่งน่าจะตอบโจทย์สำหรับการใช้งานในเมืองมากๆนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของการขับขี่กันซะหน่อยนะครับก็แปลกนะครับทุกคนนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมเนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยรถของ Toyota เนี่ยพวงมาลัยเนี่ยจะเบาเล็กน้อยนะจะใช้ว่าแบบมันจะมีอาการเบาๆแบบเนี่ยขับแล้วมันจะแบบความเร็วสูงๆเนี่ยจะมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยมั่นใจบ้างอะไรบ้างแต่ว่าในตัวของ Yaris Cross คันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยพวงมาลัยมันหนักแน่นนะทุกคนเอาจริงๆแต่พอใช้งานในเมืองอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้หนักแบบว่าหนักเวอร์จนแบบว่ารู้สึกว่าแบบพวงมาลัยมันหน่วงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันมีความหนักแน่นกว่าปกติสักเล็กน้อยเนาะซึ่งที่ผมได้บอกไปอ่ะที่มันเหมาะการใช้งานในเมืองเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ไฮบริดก็จริงนะครับแต่ผมรู้สึกว่าในเรื่องของอัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ย มันอาจจะยังไม่ค่อย ทันใจสักเท่าไหร่ในตัวของ Yaris Cross คันนี้เนาะคือเวลาเร่งไปเนี่ยเสียงเครื่องอ่ะจะมีเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งนะครับแต่ผมจะลองเหยียบเร่งทุกคนดูนิดนึงนะสมมุติเราต้องเร่งแซงเนี่ยเราเปลี่ยนเลนปุ๊บเนี่ยเรากดแซงเนี่ยให้ทุกคนเห็นไหม นั่นคือเสียงเครื่องเนี่ย มันเข้ามาพอสมควรนะแต่ถ้าเราใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันเนี่ย สมมติเราลองลงความเร็วมาก่อนนะครับเนี่ย ถ้าเราแบบเหยียบทั่วไปนะสมมติ เร่งขึ้นมาปกติอย่างเงี้ยครับ นั่นมันก็จะไม่ได้ดังอะไรมากแต่มันจะมีเสียงเข้ามาเยอะในช่วงที่แบบว่าเราต้องแบบเปลี่ยนเลนเพื่อแซงหรือเราวิ่งทางไกลต้องใช้อัตราเร่งใช้ความเร็วเนี่ยผมรู้สึกว่าคันนี้ยังอืดไปเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าการใช้งานในเมืองอะไรอย่างเงี้ยผมจะใช้งานได้ดีมากแล้วก็แอร์คันนี้เอาจริงรถญี่ปุ่นเนี่ยพวก Toyota หรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่องแอร์ไม่ค่อยมีปัญหาทุกคนอย่างตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่ 25 องศานะครับ ลมก็ 3 ขีดแอร์เย็นทุกคนเพราะข้างนอกเนี่ยอากาศร้อนมากและยิ่งตอนนี้ผมก็เปิดหลังคาอยู่ด้วยตัวของซันรูฟเนี่ยในห้องโดยสารก็ไม่ได้มีการร้อนอะไรนะครับจากที่ผมเนี่ยเปิดซันรูฟมาเพราะนี้ตอนเที่ยงกว่าทุกคนที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย แดดก็ลงมาเต็มๆนะครับแต่ภายในห้องโดยสารเนี่ยไม่ได้มีอาการร้อนอะไรมากมายแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันในเรื่องของของเล่นดีกว่าพูดใช้คำว่าของเล่นมาลองในเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะครับหรือว่าจะเป็นรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ Lane Keeping ต่างๆของรถคันนี้เนี่ยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวมาลองเล่นกันเดี๋ยวผมขอลองเปิดระบบก่อนนี่นะครับตัวของ Adaptive เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งขวาพวงมาลัยนะครับเราก็กดเปิดได้เลย เดี๋ยวกดเปิดก่อนรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ เปิดให้ครบนะครับ เนี่ยเราก็ ทำความเร็วไปนะครับ แล้วก็กดเซตตรงนี้ปุ๊บมันจะขึ้นที่หน้าจอ นี่คือผมปล่อยคันเร่งแล้วนะ ก็คือสบายๆ ความเร็วที่ 95 นะครับนี่ มันก็จะเลี้ยงความเร็วให้เรา อย่างนี้เลยไป มันก็จะเพิ่มรถตามความเหมาะสมเนาะคันนี้ก็ถือว่า โอเคนะขึ้นสะพานอะไรก็ไม่ได้ถือว่าเสียวอะไรขนาดนั้นบางคันนี่เวลาขึ้นสะพานนี่มันจะแบบ เร่งเครื่องขึ้นไปอีกนะครับถ้าเป็นพวก adaptive อะไรอย่างเงี้ยบางทีมีเสียวๆเหมือนกัน แล้วก็จะมีระบบเนี่ยที่ช่วยเตือนรถออกนอกเลนนะครับเนี่ยสมมุติเราเปลี่ยนเลนแล้วไม่เปิดไฟเลี้ยวนะทุกคนไปครับ เนี่ยมันก็จะเตือน แต่พวงมาลัยเนี่ยไม่ได้มีอาการอะไรนะแต่มันจะเป็นสัญญาณเตือนที่หน้าจอให้เรานะครับเวลาเราไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ย ก็ระบบนี้ก็ดีครับบางทีการที่มีอาการดึงเนี่ยบางทีถ้าดึงแรงเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับเนี่ยสมมติเราออกไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมติดละ เตือนมาที่หน้าจอนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เตือนอะไรค่อนข้างจะดีที่จริงมันจะมีอันนี้ด้วยเวลา เราเตือนระยะเบรกคันข้างหน้านะครับก็จะมีสัญญาณเตือนขึ้นมาเนี่ย เหมือนตัวของ lane keeping เลย ก็ให้ความปลอดภัยมาเนี่ยถือว่าครบครันนะฮะค่อนข้างจะดี ขับขี่อะไรโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าดีครับใช้งานในเมืองอะไรต่างๆเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยโอเคเลยคล่องตัวในเรื่องของเบาะนั่งอะไรต่างๆเนี่ยเบาะนั่งสบายทุกคนคันนี้ แล้วก็คือพื้นที่โดยสารเนี่ยในมุมของคนขับเนี่ยทุกอย่างมันโล่งครับ คือเบาะอะไรก็นั่งสบายวิสัยทัศน์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีผมรู้สึกว่า มันใช้งานทุกๆวันแบบมันเป็นรถที่แบบเราใช้งานทุกๆวันได้แบบสบายๆอะครับ โดยรวมโอเคเลยนะผมติดแค่นี้แหละว่าแบบเวลาต้องเร่งแซงหรืออะไรอย่างเงี้ยรถมันแบบว่าเสียงดังไปนิดนึงเนี่ย เห็นไหม เสียงเครื่องมันเข้าห้องมาเยอะไปเล็กน้อยเนาะซึ่งโหมดการขับขี่เนี่ยมันก็มีแยกออกมานะครับมันจะเป็นโหมด Eco นะครับแล้วก็ตัว Sport เขาจะเป็นตัว Power แล้วก็มีโหมด EV อีกอันนึงเป็นโหมดไฟฟ้าล้วนก็เลือกใช้กันได้แต่เดี๋ยวจะลองขับโหมด Power ทุกคนดูหน่อยนึงเพราะผมยังไม่ได้ลองเหมือนกันอยากรู้ว่าถ้าเป็นโหมด Power เราต้องเร่งแซงอะไรเงี้ย เสียงมันจะเข้าห้องโดยสารมากกว่าเดิมเยอะไหมนะครับเมื่อเทียบกับตัวของ Eco แล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องมาลองดูกัน เดี๋ยวกลับรถกันอีกทีนึงนะครับ ทุกคนอาจจะงงครับทำไมกลับรถไปกลับรถมาครับ เราวนกันอยู่ในที่เดิมๆครับทุกคน นี่ มันจะได้ง่ายกับการลองนู่นลองนี่ทุกคนได้ดูเนาะอันนี้เดี๋ยวกลับรถก่อน มา นี่ครับ handling นี่ชอบ มันไม่เบามากเกินไปเนาะ นี่มาเดี๋ยวมาลองโหมด power กันเนี่ยก็กดปุ่ม drive mode ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับคลิกไปเนี่ยจะเข้าโหมด power แล้วที่หน้าจอมันจะมีสีแดงๆแล้วก็ บอกโหมดขึ้นมา PWR นะฮะเนี่ยลองเร่งดูนะ เอาจริงความเร็วสูงๆเนี่ยมันก็ ยังนิ่งอยู่นะรถไม่ได้แบบว่ามีอาการแบบ เหมือนส่ายเหมือนหลุดนะโอเคเลยแล้วก็ในโหมด power เนี่ยผมรู้สึกว่าอัตราเร่งอะไรเงี้ยมันก็ มีความแตกต่างขึ้นมานิดนึงพูดอย่างนี้ดีกว่าคือก็มีรู้สึกมีอัตราเร่งอะไรที่แบบว่าพุ่งขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะครับก็ แต่ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากตัว Eco มากมายนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดในการขับขี่ครับ มาดูการออกแบบภายนอกกันหน่อยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าหลังๆมา Toyota เนี่ยออกแบบรถสวยขึ้นนะทุกคน เพราะโดยส่วนตัวนะครับ อันเนี้ยเมื่อก่อนรู้สึกว่ารถ Toyota เนี่ยออกแบบมาไม่ค่อยโดนใจผมเท่าไหร่ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่า ออกแบบมาสวยเกือบทุกคันเลย ก็มาดูกันรวมๆนะครับ ในเรื่องของมิติตัวถังเนี่ยตัวเลขคร่าวๆเนี่ย คือความยาวเนี่ย 4,300 มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างเนี่ย 1,700 มิลลิเมตร แล้วก็ความสูงเนี่ย 1,600 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นกราฟิกตัวเลขเป๊ะๆให้ทุกคนเนี่ย ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูการออกแบบด้านหน้ากันหน่อยนะครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะได้เป็นแบบว่าลายแบบว่าเหลี่ยมๆนี้เนาะเป็นสีดำแล้วก็ใต้โลโก้ Toyota ตรงนี้ก็จะมีกล้องหน้าติดมาให้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ในเรื่องของไฟเนี่ย ไฟหน้าคันนี้เป็น Full LED นะครับ แล้วก็ไฟที่ให้ความสว่างตอนกลางวันเนี่ยกับไฟตัดหมอกเนี่ยเป็นไฟ LED ส่วนไฟท้ายเนี่ยก็เป็น Full LED เหมือนกัน แล้วก็มาดูกันในเรื่องของล้อซะหน่อยนะครับ ล้อคันนี้คือล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับ สี two-tone นะครับ สเปคยางก็คือ 215/55 R18 นะ ก็เป็นล้อ 18 นิ้ว เอาจริงล้อลายนี้สวย ผมชอบ แล้วเนี่ยรอบๆคันก็จะเป็นเหมือนสีดำด้านนะครับ ซึ่งอันนี้ดีเพราะว่าบางทีเราขับรถไปเนี่ยโดนหินโดนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นพวกสีเงาๆเนี่ยมันจะเป็นรอยง่าย แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะกันรอยกันอะไรได้ดีหน่อย แล้วก็ในตัวท็อปคันนี้เนี่ยมีการติดตั้งนะครับ เป็นหลังคาซันรูฟมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ซันรูฟเนี่ยในตัวท็อปก็มีมาให้เลือกนะครับ แต่ว่าที่แตกต่างกันแน่ๆคือล้อในตัวพรีเมียมเนี่ยจะเป็นล้ออัลลอย 17 นิ้วเนาะกับตัว HEV Smart ก็จะเป็นล้อ 17 เท่ากัน แต่ว่าในตัวท็อปเนี่ยจะได้เป็นล้อ 18 นะครับ มาครับมาดูการออกแบบของด้านท้ายกันสักหน่อยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ ไฟท้ายเนี่ยเป็น Full LED นะครับตรงนี้ก็นี่มี Yaris Cross มาให้แล้วก็ HEV นะครับบ่งบอกตัวตนกันหน่อยเพราะรถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับทุกคนก็มาดูพื้นที่เก็บของกันหน่อยนะฮะ ก็การเปิดท้ายเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในเรื่องของพื้นที่เก็บของเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเก็บได้เยอะนะครับทุกคนเพราะอย่างตรงนี้ก็ มีพื้นที่ด้านล่างอีกนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ใส่อะไรมาให้เนาะเนี่ยมันจะมีชุดอุปกรณ์อยู่ข้างในลึกๆตรงนี้เลย แต่ตรงนี้มันจะโล่งๆอย่างนี้ก็ ใช้เป็นพื้นที่เก็บได้เพิ่มเติมนะครับ บริเวณนี้ซูมเข้ามาหน่อยครับ ตรงนี้ก็ มีเป็นช่องเล็กๆอยู่ อีกเล็กน้อย เอาไว้เผื่อจะซ่อนเงินนะครับ ตรงนี้ก็ผมว่าโอเคเลย ตรงนี้ซ่อนเงินได้ไม่มีปัญหา แล้วก็ตรงนี้ ที่บังสายตานะครับก็เวลาเรามีของเนี่ยก็บังสายตาได้เนาะก็ถือว่าช่วยได้เยอะ เวลาแบบใครเดินผ่านอะไรยังไงเงี้ยก็จะได้ปิดนะครับ คนข้างนอกก็ไม่เห็น กันขโมยกันอะไรได้ด้วยนะครับ ไม่ใช้ก็เนี่ยเก็บไป แล้วก็เป็นที่ปิดไฟฟ้านะครับ อันนี้ แล้วก็ลืมบอกไปว่านอกจากที่ปิดไฟฟ้าแล้วเนี่ยคันนี้ยังมี kick sensor มาให้ด้วยนะครับ มาครับทุกคนมาดูการออกแบบภายในกันต่อนะครับ ซึ่งในตัวท็อปเนี่ยที่เป็น Premium Luxury ตัวนี้นะครับ ภายในจะมีให้เลือก 2 สีด้วยกันคือตัว Smart แล้วก็ตัวพรีเมียมเนี่ยภายในจะมีสีดำสีเดียวนะครับ แต่ตัวนี้จะเพิ่มออปชันมาก็คือสีเทาดำนะครับอย่างคนได้เห็นกันเนี่ยมันจะตัดกัน ไม่ใช่ ambient light นะทุกคนอันเนี้ยน่าจะเย็บมานะครับ เป็นสีฟ้า แล้วก็ตัวหน้าจอดิจิตอลคันนี้ได้เป็นหน้าจอขนาด 10.1 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ และลำโพงคันนี้เสียงก็ถือว่าดีเหมือนกัน แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่เขาแถมมาให้กับตัวรถเลยนะครับ คือ ตัวกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังตรงนี้นะครับ ซึ่งดีมาก คือเราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเองแล้ว คือเมื่อก่อนเราต้องไปซื้อกันตามร้านตามอะไรกันเองนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยก็ไม่ได้ถูก Toyota ก็ติดมาให้เนี่ย กดเปิดเนี่ยมันก็สามารถดูได้เลย ให้มาทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับ ในตัวนี้ แล้วก็เบาะคนนั่งเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับ 8 ทิศทางเนาะ แต่ในเบาะของผู้โดยสารเนี่ยจะไม่ใช่ปรับเบาะไฟฟ้า ก็คือจะมีปรับเบาะไฟฟ้าแค่สำหรับคนขับขี่อย่างเดียว อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่ผมรู้สึกขัดใจสักนิดนึงนะคือตัวนี้เลยเนี่ย คือผมไม่รู้ว่ามันแบบยังไงนะ แต่แบบมันทำให้การนั่งด้านข้างผู้โดยสารเนี่ยมันดูอึดอัดนะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะครับ เพราะว่ามันมาบังอย่างเงี้ยครับ สมมติเรานั่งเนี่ยเข่าอยู่ตรงเนี้ย เราจะขยับอะไรมันก็ติดกับตรงนี้นะครับ เนี่ย แล้วมันก็สูงขึ้นมา แต่ให้ผมเดาเล่นๆเนี่ยเขาน่าจะพยายามออกแบบให้มันแบบ สอดคล้องกับคนขับนะ เพราะอย่างตัวแอร์ตรงเนี้ยมันจะเอนเข้ามาฝั่งคนขับนิดนึง คล้ายๆแบบทำซุ้มรถเลยทุกคน เหมือนรถแข่งอะเนี่ยเป็นโซนคนขับหมดเลย มันจะโค้งๆมนๆเข้ามา แต่ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ย มันเกะกะไปนิดนึง แล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับ จะเป็นที่วางแก้วน้ำแบบ2 step นะครับ ตัวนี้เนี่ยวางขวดน้ำเนี่ยก็คือวางลงไปปกติ แต่ซื้อกาแฟอะไรมาเนี่ยก็เปิด นี่ เห็นไหมก็จะวางแล้วก็หยิบได้ง่ายขึ้นแต่ขวดน้ำมันใหญ่ๆเนี่ยเราก็ดึงขึ้นเนาะแล้วมันก็จะวางได้ อันนี้มีอะไร ที่เก็บของนะครับ เก็บได้นิดหน่อยก็ไม่ได้มีอะไร แล้วก็หลังคาซันรูฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลังคาแบบไฟฟ้านะทุกคนเนี่ยก็เวลาเปิดกดทีเดียวเลย หลังคามันก็เปิดให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากตัวของ Corolla Cross นิดนึงเนาะพอเขาเพิ่ง minor change ไปเนี่ยหลังคามันก็จะไม่มีเสาขั้นตรงกลางนะครับ แต่ว่าในตัวนี้ยังมี เสาขั้นตรงกลางอยู่เนี่ย แล้วถ้าอยากกดปิดก็กด close นะทีเดียว ก็เป็นไฟฟ้าปิดเลยครับ อัตโนมัติ มาครับมาดูเบาะนั่งแถว2กันต่อนะครับ ซึ่ง จุดนี้เป็นจุดที่ผมชอบในรถคันนี้นะครับ คือ พื้นที่เนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างมากทุกคนแล้วเบาะอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งสบายเนี่ยทุกคนดูดิ legroom เนี่ยเหลือนะครับ เพราะว่าเนี่ยคือระยะขับของผมนะจริงๆตัวเนี้ย headroom เนี่ยก็ยังเหลือ เนี่ยคือนั่งแบบสบายๆเลยนะครับคันนี้แล้วเนี่ยเบาะที่ผมบอกนะตัวท็อปเนี่ยจะเป็นสีเทา ตัดดำเนาะก็รู้สึกว่าเอาจริงก็สวยดีนะ ผมรู้สึกว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนี่ยพอตัดกันมามันก็ดูลงตัวดีเพราะอย่างสีดำเนี่ยบางทีมันก็ดูมืดเกินไปเนาะพอมันนี้เข้ามามันก็ดูแบบว่าเพิ่มความสว่างดูแบบมันไม่อึดอัดเนาะในภายในตัวรถแล้วก็มีให้ช่องแอร์มา2ช่องนะครับแต่โอ้ช่องแอร์ทรงมันดูแบบว่า ก็ตามนั้นไม่อยากพูดเยอะนะครับทุกคนแล้วก็มี Type C มาให้2ช่องนี้ก็รองรับความสะดวกสบายเนาะคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็ชาร์จแบตอะไรบนรถกันตลอดเวลาครับระหว่างเดินทางก็ถือว่าตรงนี้ก็ดีครับอันนี้ก็เป็นรวมๆของเบาะนั่งแถว2นะครับก็เพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายมาครับมาสรุปภาพรวมของ Yaris Cross กันสักนิดนึงนะครับซึ่งถ้าถามผมแล้วเนี่ยผมมองว่า Yaris Cross เนี่ยยังเป็นรถที่น่าใช้มากๆคันหนึ่งนะครับเพราะว่าราคาของเขาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับก็คือในตัวท็อปเนี่ย 899,000 บาทเนาะในตัว HEV Smart ตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาแค่ 789,000 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ทุกคนเนี่ยสามารถจับต้องได้ง่ายนะครับซึ่งแน่นอนเนาะว่าในเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยโอเคมันอาจจะแบบว่าไม่ได้แรงหรืออะไรมากแต่ผมมองกลับกันว่ารถคันนี้เมื่อเรากลับมาใช้ในเมืองแล้วเนี่ยการใช้งานในชีวิตประจำวันต่างๆเนี่ยรวมไปถึงอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยมันทำได้ดีมากนะครับก็คือประมาณ 22-23 กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งสำหรับผมแล้วบางคนน่ะถ้าขับแบบเท้าเบากว่านี้อาจจะมี 24 ด้วยซ้ำซึ่ง1ถังเนี่ยมันแน่นอนว่าเราเนี่ยใช้รถได้เป็น 10 วันนะครับสมมุติในเลนส์ว่าเราเนี่ยขับรถใน 1 วันเนี่ยมาสัก 50 โลนะครับซึ่งแน่นอนว่าใน 1 เดือนเนี่ยเราเติมน้ำมันเนี่ยอาจจะไม่ถึง 2,000 บาทด้วยซ้ำซึ่งผมมองว่าเนี่ยเป็นรถที่คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้มองหารถไฟฟ้าหรือยังไม่พร้อมในการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยผมว่ารถคันนี้ยังเป็นตัวหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากๆครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ REVIEW Toyota Yaris Cross นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาทุกคนดูรถรุ่นอะไรกันเนี่ยก็รอติดตามกันครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ